เกิดอะไรขึ้น ต้นข้าวสุปรียาแอดมิดโรงพยาบาลด่วนทำแฟนคลับเป็นห่วงหนัก สวัสดีค่ะ แฟนคลับของน้องต้นข้าวสุปรียาทุกท่าน วันนี้แอดมินมีเรื่องราวที่บอกเลยว่า พอทราบข่าวแล้วก็รู้สึกตกใจและเป็นห่วงไม่น้อยเลยค่ะ เพราะอยู่ๆก็มีข่าวว่าน้องต้นข้าวสุปรียาต้องแอดมิดเข้าโรงพยาบาลแบบเร่งด่วนทำเอาแฟนคลับหลายคนใจหายใจคว่ำกันไปตามๆกัน ก่อนหน้านี้แฟนคลับหลายท่านก็คงพอจะสังเกตได้ว่า ช่วงหลังๆมานี้ น้องต้นข้าวเริ่มมีอาการไม่สบาย โดยเฉพาะอาการเจ็บคอ เสียงแหบ และแทบไม่มีเสียง จนกระทั่งในงานเมื่อคืนที่ผ่านมา น้องต้องขึ้นร้องเพลงทั้งที่ร่างกายไม่ไหว เสียงที่เคยใส สดใส กลับฝืนออกมาได้อย่างยากลำบาก ภาพตรงนั้นทำเอาแฟนคลับหลายคนถึงกับน้ำตาซึม สงสารน้องมากๆ เพราะรู้ว่าน้องตั้งใจทำหน้าที่อย่างเต็มที่เสมอ และแล้วสิ่งที่หลายคนกังวลก็เกิดขึ้นจริงค่ะ เมื่อล่าสุดน้องต้นข้าวสุปรียาได้ออกมาอัปเดตอาการด้วยตัวเอง ผ่านการโพสต์ภาพจากโรงพยาบาล เป็นภาพที่น้องชูสองนิ้วยิ้มให้กล้อง แม้จะเป็นรอยยิ้มบางๆ แต่ก็ทำให้แฟนคลับพอจะอุ่นใจขึ้นมาบ้าง พร้อมกันนั้น น้องต้นข้าวได้เขียนข้อความแจ้งข่าวกับแฟนๆว่า สวัสดีไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ เอ ซึ่งจากข้อความนี้เองทำให้หลายคนถึงกับตกใจอีกครั้ง เพราะไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ เอ ไม่ใช่เรื่องเล็กๆ โดยเฉพาะกับคนที่ต้องใช้เสียงและทำงานพบปะผู้คนจำนวนมากแบบน้องต้นข้าว น้องต้นข้าวได้อธิบายอาการให้แฟนคลับฟังอย่างละเอียดว่า ตอนนี้ไม่มีไข้ ไม่ไอ และไม่ปวดหัว แต่ตรวจพบว่ามีเชื้อไวรัสอยู่ในร่างกาย คุณหมอจึงแนะนำให้แอดมิดเพื่อดูอาการอย่างใกล้ชิดเป็นเวลา สาม วัน ที่สำคัญน้องต้นข้าวยังส่งข้อความถึงแฟนเพลง ด้วยน้ำเสียงที่อบอุ่นและน่ารักมากๆว่า พ่อแม่แฟนเพลงไม่ต้องห่วงนะคะ หนูจะไม่ดื้อ จะปฏิบัติตัวตามแพทย์สั่งทุกประการ จะได้หายดีโดยเร็วค่ะ ประโยคนี้เองค่ะ ที่ทำให้แฟนคลับหลายคนถึงกับน้ำตาคลอ เพราะแม้ตัวเองจะป่วย แต่สิ่งแรกที่น้องนึกถึงกลับเป็นความรู้สึกของแฟนคลับที่เป็นห่วง สำหรับสถานที่ที่น้องต้นข้าวแอดมิดอยู่ในขณะนี้ คือโรงพยาบาลสินแพทย์กาญจนบุรี ซึ่งมีทีมแพทย์ดูแลอย่างใกล้ชิด แฟนคลับหลายคนก็โล่งใจขึ้นมาบ้าง เพราะมั่นใจว่าน้องจะได้รับการดูแลอย่างดีที่สุด หลังจากข่าวนี้ถูกเผยแพร่ออกไป กระแสคอมเมนต์จากแฟนคลับก็หลั่งไหลเข้ามาอย่างไม่ขาดสาย ภายในเวลาไม่นาน มียอดคอมเมนต์มากกว่า สองพัน ข้อความ ทุกข้อความล้วนเต็มไปด้วยความห่วงใยและกำลังใจ มีแฟนคลับหลายคนเข้ามาเตือนด้วยความเป็นห่วงว่า สายพันธุ์ เอ นี่ไม่เบาเลยนะ เชื่อหมอ ห้ามดื้อเด็ดขาด บางคนก็บอกว่า โรคนี้ดูเหมือนไม่มีอะไร แต่ถ้าปล่อยไว้อาจอันตรายได้ อีกหลายคอมเมนต์ก็แนะนำให้น้องดูแลตัวเองมากขึ้น โดยเฉพาะเรื่องการใส่หน้ากากอนามัย การล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์บ่อยๆ และต้องระวังเป็นพิเศษเวลาขึ้นเวที หรือรับมาลัยจากแฟนเพลง เพราะน้องต้องเจอผู้คนจำนวนมากในแต่ละงาน หลายคนยังฝากข้อความด้วยความเอ็นดูว่า พักให้หายจริงๆก่อนนะต้นข้าว งานยังมีได้แต่สุขภาพสำคัญที่สุด ไม่ต้องห่วงแฟนคลับ ดูแลตัวเองก่อนเลยลูก จากกระแสทั้งหมดนี้ต้องบอกเลยค่ะว่า น้องต้นข้าวสุปรียาเป็นศิลปินที่ถูกรักอย่างแท้จริง ไม่ใช่แค่เพราะความสามารถ แต่เพราะความน่ารัก ความจริงใจและความใส่ใจแฟนคลับของน้อง ในตอนนี้สิ่งที่แฟนคลับทุกคนทำได้ดีที่สุด ก็คือการส่งกำลังใจให้น้อง และรอวันที่น้องจะกลับมาแข็งแรง สดใส พร้อมรอยยิ้มและเสียงร้องที่ทุกคนคิดถึงอีกครั้ง แอดมินเองก็ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้น้องต้นข้าวสุปรียา ขอให้น้องพักผ่อนให้เต็มที่ ทำตามคำแนะนำของแพทย์อย่างเคร่งครัด และขอให้หายป่วยในเร็ววันนะคะ แฟนคลับทุกคนยังคงรอและยังอยู่ข้างน้องเสมอค่ะ และก่อนจะจบคลิปนี้ แอดมินอยากขอพูดถึงสิ่งหนึ่งที่หลายคนอาจมองเห็น แต่บางคนอาจยังไม่ทันได้พูดออกมา สิ่งนั้นก็คือ สปิริตในการทำหน้าที่ของเด็กคนหนึ่งที่ชื่อว่า ต้นข้าวสุปรียา แม้ในวันที่ร่างกายไม่พร้อม แม้จะเจ็บคอ เสียงแทบไม่มี แม้จะรู้ตัวดีว่าป่วย แต่น้องต้นข้าวก็ยังเลือกที่จะขึ้นเวที เลือกที่จะทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด ทุกคนที่อยู่ในงานวันนั้นคงสัมผัสได้ว่า น้องไม่ได้ร้องเพลงด้วยร่างกายที่สมบูรณ์ แต่สิ่งที่น้องส่งออกมาคือหัวใจที่เต็มร้อย เป็นหัวใจของเด็กคนหนึ่งที่ไม่อยากให้แฟนคลับผิดหวัง น้องฝืนเสียง ฝืนร่างกาย แต่ไม่เคยฝืนความตั้งใจ จนสามารถทำการแสดงได้จนจบงาน ทั้งที่จริงๆ แล้ว น้องมีเหตุผลมากพอจะหยุดพัก นี่แหละค่ะ คือสิ่งที่เรียกว่าความเป็นมืออาชีพ ในวัยที่ยังน้อย และเป็นสปิริตที่ไม่ได้มีในเด็กทุกคน แต่อย่างไรก็ตาม วันนี้ถึงเวลาแล้วที่ต้นข้าวจะได้พัก ได้ดูแลตัวเองอย่างเต็มที่ เพราะแฟนคลับทุกคนเข้าใจ และไม่มีใครโกรธ ไม่มีใครว่า มีแต่ความห่วงใยที่ส่งไปให้น้องอย่างล้นหลาม ขอให้น้องต้นข้าวสุปริยาหายป่วยในเร็ววัน กลับมาแข็งแรง สดใส พร้อมรอยยิ้มและเสียงร้องที่ทุกคนคิดถึง และเมื่อวันนั้นมาถึง แฟนคลับทุกคนก็ยังคงรอ ยังคงอยู่ตรงนี้ และพร้อมจะส่งเสียงเชียร์ให้น้องดังเหมือนเดิม ไม่เคยหายไปไหนค่ะ พักผ่อนนะต้นข้าว วันนี้เธอทำดีที่สุดแล้ว สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
เพลงจ๋า นักร้องตัวเล็กๆคนหนึ่งจากเมืองกาญนะคะที่ร้องเปิดหมวกทุกๆวันนะคะวันนี้ในวันที่ได้รับโอกาสแล้วก็ไม่สมบูรณ์นะคะ ต้องขอขอบคุณแฟนเพลงที่เป็นกำลังใจให้หนูแล้วก็ทีมงานนะคะ แล้วก็อยู่ดูหนูจนจบเลยวันนี้ แล้วก็ขอบคุณนะคะแฟนเพลงทางบ้านด้วยนะคะที่ให้กำลังใจหนูตลอดเลย พ่อพ่อแม่แม่จ๋า ไม่เอาดราม่าจ้า ร่างกายมนุษย์นะจ๊ะ ก็มีบ้างนะคะเดี๋ยวหนูจะได้พักผ่อนแล้วอีกสองสามวันนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมีเข้าค่ายลูกเสือด้วย ค่ะวันจันทร์นี้จะต้องไปเข้าค่ายลูกเสือนะคะ วันนี้ต้นข้าวสุปรียา และวงสุปรียาแบนด์ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีจ้า ขอบคุณจริงๆค่ะ
ขอบคุณทุกท่าน
เพลงจ๋า นักร้องตัวเล็กๆคนหนึ่งจากเมืองกาญนะคะที่ร้องเปิดหมวกทุกๆวันนะคะวันนี้ในวันที่ได้รับโอกาสแล้วก็ไม่สมบูรณ์นะคะ ต้องขอขอบคุณแฟนเพลงที่เป็นกำลังใจให้หนูแล้วก็ทีมงานนะคะ แล้วก็อยู่ดูหนูจนจบเลยวันนี้ แล้วก็ขอบคุณนะคะแฟนเพลงทางบ้านด้วยนะคะที่ให้กำลังใจหนูตลอดเลย พ่อพ่อแม่แม่จ๋า ไม่เอาดราม่าจ้า ร่างกายมนุษย์นะจ๊ะ ก็มีบ้างนะคะเดี๋ยวหนูจะได้พักผ่อนแล้วอีกสองสามวันนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมีเข้าค่ายลูกเสือด้วย ค่ะวันจันทร์นี้จะต้องไปเข้าค่ายลูกเสือนะคะ วันนี้